นะครับหลังจากดูมา หลายวัน วันนี้รู้สึกว่าน้ำค่ำจะแตกแล้วครับ พอลาประมาณ6 โมง ตัวนี้มันเคยมีประวัติว่า ลูก2 ตัวเอาข้างหลังออกทั้งสองครับต้องช่วยคลอด ตัวนี้น้ำค่ำแตกประมาณ6 โมง 6 โมงเช้านะครับตอนนี้ก็6 โมง 6 โมงครึ่ง กำหนดคลอดวันที่12 ธันวานะครับตอนนี้วันนี้วันที่21แล้วนะครับ เลยกำหนดมาเกือบ10 วัน พรุ่งนี้ก็ครบ10 วัน ต้องช่วยคลอดครับ เดี๋ยวดูก่อน กำลังเบ่งครับ โอ้ขาหลังอีกแล้ว กีบหงายแบบนี้ขาหลังครับ
กีบง่ายเห็นบ่เห็นบ่เอาข้าหนาวสิ
เรียบร้อย เหมือนเดิมขาหลังออกอีกแล้ว <laughs> ได้ตัวเมียครับ
จกไปตัวถีบนะ
ได้ตัวเมียได้ตัวเมียแม่พันธุ์ เอาเรียเรียเรีย
น้อยตัวนึงง่ายตัวนึง50ท้ายลอยเศร้าได้
พ่อจัมโบ้ 73/1
ใช่
อ้าวครับ รอดูดนมรอน้องมันออกครับ ตอนนี้ปล่อยก่อน มันเลียลูกก่อนครับ
อยากปลูกอยู่หมักอื้อหมักแตงจักสี่หลุมหาหลุม
ยายล้วนเพิ่นอยากปลูกนะ
ไป หิวน้ำมาให้มันกินแล้วบาดนี้เอาหุบเพื่อง
ตอนนี้เกือบเที่ยงแล้วนะครับ ขายังอ่อนอยู่เลยขาหน้า เดี๋ยวยังไม่ได้กินนมเลยครับเดี๋ยวเอานมให้กิน เพราะว่าเต้านมมันใหญ่ ต้องรีดออกก่อนครับ ฝึกให้ดูดนม เดินได้แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้กินนม ขาอ่อนครับ เป็นเรื่องปกติของวัวคลอดใหม่ บางตัวก็ขาตรง บางตัวก็ขาอ่อนครับ เดี๋ยวประมาณไม่เกินอาทิตย์เดี๋ยวมันก็แข็งแรงมันมาหาแล้วครับ มันจะอยากกินนม โอเคครับ เดี๋ยว เอาลูกวัวฝึกดูดนมก่อนนะครับ